เปิดตัวแล้วครับกับ EskoBar มาในรุ่นสวิตช์เปลี่ยนหัวได้ มากับความเย็นสดชื่นสะใจ พอร์ตเป็นหัว สองหมื่น คำ บอกเลยว่า EskoBar Switch ตัวนี้ออกมา M Switch มีหนาวแน่นอนครับผม มาเริ่มที่ดีไซน์เลยนะครับผมตัวเครื่องทรงแท่งกลมทรงกระบอกคล้าย M Switch เลยนะฮะพกง่ายจับถนัดมือ สีดำด้านทั้งตัวเลยนะฮะ มาพร้อมกับโลโก้สีเหลืองเด่นๆเลย ดูพรีเมียม ปากสูบทรงแบน รับรูปปากได้ดีเลยนะฮะ สูบสบายแน่นอน ด้านหน้าของตัวเครื่องจะมีจอแสดงผลแบตเตอรี่และน้ำยานะครับ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องจะมีปุ่มเปลี่ยนโหมด พอร์ตชาร์จ Type C และรูลมนะครับผม สเปคและฟังก์ชันนะฮะ แบตให้มาที่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์มีโหมดปรับความแรง สอง ระดับคือ L Mode และ H Mode นะฮะ L Mode คือโหมด Low สูบลื่นๆ ธรรมดาธรรมดา ส่วน H Mode ก็คือแบบแรงสะใจเลือกตามสไตล์ที่ชอบได้เลยนะฮะ และยังปรับรูลมได้ถึง สาม ระดับเลย จะโล่งจะแน่นจูนได้หมดเลยครับผม ที่เด็ดคือกลิ่นที่ชัดและความเย็นที่ละมุนแต่สดชื่น ส่วนในเรื่องของกลิ่นและความเย็นนะฮะ ถือว่าทำได้ดีมากไม่แพ้ M Switch เลย กลิ่นมีมาให้เลือกเยอะมาก ตอนนี้ออกมาทั้งหมดแล้ว สิบห้ากลิ่นนะครับผม และมาพร้อมกับนิก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืม บอกเลยว่ากลิ่นชัดมากจริงๆฮะ เย็นแบบสดชื่นมากๆเลย feel สูบก็แบบสูบลื่นๆ สบายๆ เพลินๆเลยนะฮะตัวนี้ และตัวที่เรานำมารีวิวนี้ก็คือจะเป็นกลิ่น Watermelon นั่นเองนะครับผม หรือว่าแตงโมนั่นเอง โดยรวมนะฮะ EskoBar Switch สองหมื่น คำเป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ ฟังก์ชันครบปรับความแรงได้ ปรับรูลมได้ และนิก สามเปอร์เซ็นต์ และมีกลิ่นไม้เลือกเยอะถึง สิบห้ากลิ่นเลยนะฮะ แต่ที่เด็ดของตัวนี้เลยก็คือความเย็นที่สดชื่นสะใจ บอกเลยว่าสายเย็นต้องชอบอย่างแน่นอน ใครชอบ feel เย็นๆหอมๆ แนะนำให้ลองครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับตัวนี้ EskoBar Switch สองหมื่น คำ